สวัสดีค่ะ หากใครกำลังวางแผนนะคะ ที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่นในแถบๆคันโตหรือว่าคามาคุระหรือว่าใกล้โตเกียวเนี่ยแอดมินแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่ควรจะมาในช่วงใบไม้แดง นั่นก็คือวัด Meigetsu-in นะคะ ซึ่งอยู่ที่คามาคุระค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ใบไม้แดงแล้วสวยมาก จุดเด่นของที่นี่นะคะ นั่นก็คือหน้าต่างรูปวงกลมนะคะ เราสามารถที่จะเห็นใบไม้แดงผ่านหน้าต่างตรงนี้ไปได้เลยนะคะ นี่สวยไหม ลักษณะนะคะจะคล้ายๆกับวัดที่เกียวโตนะคะ ที่เป็นหน้าต่างรูปหัวใจนะคะ ที่นี่นะคะแอดมินไปช่วงปีที่แล้วประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน ในปีนี้นะคะแอดมินก็จะตามไปอีกเช่นกันค่ะ ใครไปเจอแอดมินนะคะ อย่าลืมทักทายกันนะคะ แอดมินเอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ว่าเป็นช่วงใบไม้แดงที่สวยมากจริงๆ แอดมินชอบมาก ซึ่งเป็นวัดที่มีความสงบมากเลยนะคะ ต่อให้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ แต่ก็สวยและก็สงบเช่นกันค่ะ แอดมินเคยลงวิดีโอคลิปนะคะ ที่เป็นในช่วงของอาจิไซไว้ด้วยสำหรับวัดนี้ ใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดูได้ในช่องของ JapanKakkoii เลย อย่าลืมมากันนะคะ แล้วก็เซฟไว้เป็น wish list สำหรับหน้า autumn นี้ด้วยค่ะ